รุปให้ฟังตอนจบนะว่าเราควรจะทำอะไรกันตอนนี้ ที่โค้ชได้เรียนรู้จากคนพวกนี้ใช่ไหมคะ มันทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง แล้วก็เอามาใช้ได้เลยทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวเอาภาพของแรนดี้ที่เขาไปเจอมนุษย์ต่างดาวมาสารพัดเลย แล้วแรนดี้บอกว่ามนุษย์ being หนึ่งที่เขาประทับใจมากที่สุดคือ being นี้ค่ะ เขาเรียกว่า dog people เป็น being ที่ใจดีอย่างมากๆเลย แล้วนี่ก็คือ being ที่เหมือนคนแต่ตัวใหญ่มหึมา แต่งตัวแบบนี้เหมือนโบราณนะคะ แล้ว being ประเภทนี้ก็เก่งกาจมาก นี่ก็คือกลุ่มของพวก reptilian นี่ก็ reptilian อีกกลุ่มหนึ่ง reptilian มีหลายหน้าตา คือคุณดูว่าคุณอย่าตกใจกลัว เพราะว่าเขาไม่เหมือนเรา คุณลองคิดดูสิคะ บางคนบอกว่าเมื่อไหร่จะมาให้เห็นสักทีใช่ไหม ถ้าเกิดมาปุ๊บลงมาอย่างนี้ คุณไม่ช็อกตายก่อนเลยใช่ไหม จริงไหมคะ มาอย่างนี้ โอ้โห เป็นลมสลบกันพอดีเลยอ่ะ เขาไม่มาแบบนี้หรอกค่ะ อย่างแรกเลยเขารู้ว่าเรากลัว เขาก็จะเปลี่ยนร่างให้เราเห็นสิ่งที่เรารับได้ Reptilian เก่งมากในการเปลี่ยนรูปร่าง อันนี้ก็กลุ่มเกรย์นะคะ เกรย์นี่มีตาสารพัด อันนี้ก็เป็นพวกบักเดียนเนาะ แล้วก็ being ที่ intelligent ฉลาดในเรื่องเทคโนโลยีมากที่สุดเลยคือเผ่านี้ค่ะ ตามแรนดี้บอกนะ เท่าที่แรนดี้ประสบเจอมา เขาเจอมาเป็นที่เขาประสบเจอมาได้คุยเองเลยนะ ก็นับว่าเป็นหลายโหล เขาบอกอย่างนี้หลายโหล แต่ที่เขาเห็นเลย แต่ที่ไม่ได้คุยอ่ะเป็นพัน being เพราะว่าแรนดี้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนมนุษย์โลก เข้าไปนั่งกับที่สหพันธ์กาแล็กซี่นะคะแรนดี้เป็นตำแหน่งกัปตัน บอกเลยนะ เขาเห็น being เป็นพัน being เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องตกใจ เขาจะมีรูปร่างหน้าตาประหลาดประหลาด เพราะฉะนั้นเราต้องเคยชิน เผ่าพันธุ์นี้ตัวสูงใหญ่ ฉลาด มีหลายมือหลายแขน คุณก็ลองดูนึกสภาพความเป็นจริงอะคือสภาพความเป็นจริงนะ คุณเห็นมดไหมมันเก่งไหมมารวมตัวกันสร้างที่เขาเรียกว่าอะไรอะแมลงสร้างอะไรแบบผึ้งสร้างอะไรอะความสามารถพิเศษ คุณลองคิดดูว่าพวกนี้มีไม่รู้กี่ล้านกี่ล้านเท่า จริงไหม เพราะฉะนั้นจากที่มดหรือว่าแมลงหรือแมลงสาบ หรืออะไรก็ตามแมลงที่เราเห็นในโลกเราปัจจุบันในโลกของ 3D 3 มิติเนี่ย มันยังเก่งขนาดนั้นเลยอะแล้วนี่คือ เขาเป็นแบบยักษ์ใหญ่ตัวกับเราสูงมากเลยอะแล้วเขาก็มีเทคโนโลยี แล้วที่สำคัญคือเขาใช้พลังจิต ทั้งเท่าที่โค้ชฟังมานะ being ต่างๆนะคะ มีพลังจิตที่สูงอย่างมากๆเลย มนุษย์เราขาดตรงนี้ค่ะ เขาถึงเร่งให้เราทำสมาธิกันไงเพื่อที่เราจะใช้พลังงานใช้พลังจิตของเราให้เป็น นี่แหละค่ะ เขามีพลังจิตสูงกันมากแล้วก็เก่งเรื่อง วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แบบที่ไม่ต้องไปใช้เครื่องอะไรเลยคือคำนวณในหัวได้ทันที เดี๋ยวดูต่อ เผ่าพันธุ์นี้ก็ครึ่งนก ใช่ไหมถ้าคุณไปโยงคะกับความเป็นจริง คุณก็จะเห็นว่าที่อียิปต์ทำไมเขาถึงมีรูปปั้นหัวเป็นนกกันเยอะหัวเป็นสัตว์ใช่ไหม เราก็สงสัยใช่ไหมตอนแรกโค้ชก็คิดว่ามันเป็นแค่รูปปั้นเฉยๆ พอมาเข้าจริงๆแล้ว มันก็คือ มันมีจริงๆอ่ะมันมีมูลไงมันถึงโดนปั้นมาอย่างนั้นถูกไหม จริงไหมคะ นี่เผ่าเกรย์ ที่แรนดี้ประสบมานะคะไปพบมาไปคุยมาเลย ประเภทที่1ประเภทที่2ประเภทที่3ประเภทที่3นั่นคือเอเบนนะคะ เอเบนจะหน้าตาเป็นแบบนี้ซึ่งเป็นคนที่ใจดีมากเป็นคนที่เอามนุษย์มาปล่อยไว้ใน planet Earth เป็นคนที่ดูแลเราอยู่ ฝ่ายเกรย์มีทั้งดีและไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเห็นคุณก็อย่าตกใจกลัวไปก่อน แล้วก็มีเผ่าพันธุ์นี้อันนี้ตัวเล็กๆตัวไม่ใหญ่มากแต่ว่าในหนัง Star Wars ก็จะเอามาทำตัวใหญ่มหึมาทำให้แบบ มันสนุกมันอยู่ในหนังแต่ตัวจริงๆแล้วตัวเล็กเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเอเบนนะคะ หัวจะโตเป็นแบบนี้เกรย์จะคล้ายๆกันแต่ว่ามีความแตกต่างกันนิดนึงแล้วเสื้อผ้าที่เขาใส่เนี่ยเป็นเทคโนโลยีค่ะที่เสื้อผ้าพิเศษนะที่เขาใส่แบบนี้ มีคำถามขึ้นมาว่า ชอบมากค่ะเรื่องนี้ยิ่งทำให้อยากรู้ขึ้นเรื่อยๆไม่มีเบื่อเลยค่ะยิ่งฟังยิ่งสนุกขอบคุณโค้ชนาตาลีมากๆค่ะยินดีนะคะโค้ชเป็นคนที่ เป็นน้ำครึ่งแก้วเสมอค่ะเวลาฟังพวกนี้นะคะมันเหลือเชื่อแต่ไม่ได้ปิดใจค่ะเพราะว่าเราก็เปิดใจพอเราไปฟังดูเฮ้ยมันจริงไม่จริงคำถามแรกที่โค้ชนะ ก็เหมือนพวกคุณนั่นแหละ เฮ้ย มันอยู่ที่ในหนัง เอ๊ะแต่ทำไมคนนั้นก็พูดทำไมคนนี้ก็พูดเฮ้ยลองไปดูหน่อย คือไปดูคนพวกนี้ยังไม่ตายอ่ะอย่างแรนดี้อ่ะก็ยังไม่ตายค่ะมีเว็บไซต์แล้วเขาก็ตอนนี้เป็นครูสอนให้คนเนี่ยสามารถ remote viewing ได้ก็อยากไปเรียนเหมือนกันแต่ว่าเข้าถึงยากคนพวกนี้เขาไปดูแล้วเขาไม่มาสอนคนธรรมดาอย่างเราค่ะเขาไปสอนระดับ big big ในพวกทหาร เขาก็เขียนไว้ชัดเจน คือเขาก็เร่งสอนพวกนี้ตอนนี้ก็จะมีแบบหลายที่เลยนะคะอย่างเช่น Farsight Institute อย่างเงี้ย Farsight ก็สอนให้คน remote viewing ให้เป็นแล้วก็สถาบันอีกอย่างของหนังเรื่องของ Superhuman เนี่ยอยู่ในไกอาเนี่ย เขาก็มีสอนแล้วนะคะคอร์สเนี่ย500กว่าดอลลาร์ถ้าถามว่าแพงไหมก็ไม่เท่าไหร่นะโค้ชก็คิดว่าอยากจะไปลงเรียนเหมือนกันเดี๋ยวตอนนี้รอเรียน Functional Medicine จบปุ๊บเดี๋ยวก็จะไปเรียน Quantum Health ต่อแล้วก็จะไปเรียนคือตอนนี้ถ้าคุณได้ตื่นรู้นะคะคุณจะสนุกมากเลยว่าโอ้โหตายแล้วมันมีอะไรที่เราแบบเรียนรู้ได้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะเขาก็จะเริ่มเปิดสอนคอร์สพวกนี้นะถ้าถามว่าเอาทำไมแน่จริงไม่สอนฟรี เขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายถูกไหมคะราคาจริงๆแล้วมันไม่ได้แพงเลยเพราะว่าเราก็ยังอยู่ในระบบการเงินเมื่อไหร่ที่ระบบการเงินล้มปุ๊บนะคุณก็ไม่ต้องไปจ่ายตังอะไรแล้วแล้วนี่อีกอย่างนะคะที่โค้ชอยากบอกเท่าที่ฟังมาพวกนี้นะเขาก็ถามเหมือนกัน เขาไม่มีเงินเขาแลกเปลี่ยนกันด้วยการ trading ถ้าคุณไปศึกษา history ประวัติของเรานะคะเราได้ เทคโนโลยีทำนิวเคลียร์ระเบิดนิวเคลียร์ได้อย่างไรเพราะว่าประธานาธิบดีของที่อเมริกาเนี่ยเมื่อตั้งแต่ปี 1950 ช่วงยุคนั้นเลยนะคะ ก็แลกเปลี่ยนเงินมันไม่มีความหมายสำหรับมนุษย์ต่างดาว เขาแลกเปลี่ยนด้วยการขอคนไป จับคนไป ไปทดสอบเขาอยากได้อะไรเราใช่ไหม อยากได้อะไรจากโลกมนุษย์เราเขามีเกือบหมดแล้วเขาอยากได้ DNA ของเรา เขาอยากได้เรา ไปทดสอบ นี่คือข้อแลกเปลี่ยน